ร้านก็เปิดบริการตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึง
ค่ะห้าโมงเย็นครัวปิดสี่ทุ่มค่ะแล้วร้านปิดห้าทุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเปิดกลางวันด้วยแต่ขอเวลานิดนึงค่ะ
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าคุณพี่อีกคนหนึ่งนะคะใกล้จะเกษียณมาช่วยงานกันแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่
ก็จะเปิดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยในอนาคตก็ถ้าสมมุติว่าอยากจะมาเนี่ยก็มาได้ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ หาไม่ยากนะคะถ้ามาทางลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเข้ามาก็ตรงมาสามแยกแรกแล้วก็เลี้ยวซ้ายประมาณสองร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวขวาตรงถนนนาคนิวาสค่ะร้านจะอยู่ตรงนาคนิวาสสี่สิบหกเป๊ะเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืมนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านก็ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สอง สองค่ะ
อืมเอาละค่ะเมนูมากมายขนาดนี้หมูหวานคงต้องใช้เวลาจัดการยาวนานมากต้องขอขอบคุณพี่เตี้ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่หนูนะคะมากๆนะคะขอบคุณค่ะสัปดาห์นี้หมูหวานมาพร้อมสิ่งพิเศษที่จะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะสำหรับการฉลองครบรอบ
อ่าได้อ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีอังกฤษตรางู ณ สตูดิโอ Workpoint ซึ่งภายในงานนะคะก็มีการจัดนิทรรศการ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีอังกฤษตรางู ที่มีภาพจากอดีตที่สวยงามให้เราได้ชมกันรวมทั้งได้เนรมิตบริเวณพื้นที่การจัดงานให้เป็นตลาดหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะคะบรรยากาศย้อนอดีตที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆย้อนยุคที่หาดูที่ไหนไม่ได้เลยนะคะผ่านร้านค้าและก็ร้านอาหารของตลาดแห่งนี้วันนี้นะคะหมูหวานมีโอกาสจึงขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับกลิ่นอายของความเป็นไทยที่ผสมผสานกับนานาชาติได้อย่างลงตัวนะคะให้เราได้เลือกอิ่มอร่อยกันเต็มที่ด้วยเมนูทั้งไทยเอเชียยุโรปพร้อมกับขนมหวานหลากหลายรสชาติค่ะมาเริ่มต้นรองท้องกันก่อนด้วยขนมหวานที่มีหลายเมนูด้วยกันเช่นบัวลอยสามสีมะพร้าวอ่อนแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนและขนมไทยน้ำกะทิเป็นต้นนะคะมาถึงอาหารจานหลักของงานนี้เนรมิตให้เป็นตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี มีทั้งกลิ่นอายของความเป็นไทยและบรรยากาศสไตล์เอเชียยุโรปนะคะผ่านเมนูต่างๆมากมายให้ผู้ร่วมงานได้ลิ้มลองรสชาติกันอย่างจุใจค่ะ หลังอิ่มอร่อยกับอาหารต่างๆในตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแห่งนี้ไปแล้ว เราก็จะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแห่งความสุข สนุกสนานและความบันเทิง ด้วยการโชว์แสงสีเสียงเต็มรูปแบบโดยศิลปินชื่อดัง เรื่องราวความสนุกสนานและความผูกพันของแป้งตรางูกับคนไทยที่มีมายาวนาน รวมทั้งเพลงเพราะๆจากศิลปินดาราชื่อดังอีกด้วยนะคะ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง
Trails of the forest. Come taste the sweet berries of the earth. Come rolling all the riches all around you.
ได้อิ่มเอมกับอาหารหลากหลายรสชาติ หลากหลายสไตล์ และการแสดงแสงสีเสียงที่สุดอลังการในงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีอังกฤษตรางูกันไปแล้วเนี่ย หากมีโอกาสดีๆอีกนะคะ หมูหวานก็จะสรรหากิจกรรมดีๆ และแหล่งรวมอาหารสุดอร่อยนะคะ อย่างตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี มีให้คุณผู้ชมได้ดื่มด่ำกันอีกครั้งแน่นอนค่ะ